ออกญาเสนาภิมุขหรือท่านยามาดะ นางามาสะ เป็นชาวญี่ปุ่นที่เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินสยามในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส พระอนุชาในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านได้เข้ารับทำราชการจนมีความดีความชอบ ได้เป็นถึงเจ้ากรมทหารอาสาญี่ปุ่น จนมีราชทินานามเป็นออกญาเสนาภิมุข ท่านทำราชการและมีบทบาทเรื่อยมาในราชสำนักสยาม ตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระเอกาทศรสจนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ท่านยามาดะผู้นี้นะครับ มีประวัติและชาติกำเนิดที่ไม่ชัดเจนนัก บ้างก็ว่าท่านเป็นคนหามเกี้ยวให้กับไดเมียวท่านหนึ่ง และต่อมาท่านก็ได้เดินทางเข้ามาสู่แผ่นดินสยามเมื่อใดยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่สันนิษฐานกันว่าท่านเดินทางเข้ามาในปีพุทธศักราช 2155 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส แต่มีบางแห่งระบุว่าท่านได้เดินทางเข้ามาในแผ่นดินอยุธยาตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2164 และได้เข้ารับราชการเป็นทหารในกรมทหารอาสาญี่ปุ่น จนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จนได้เป็นถึงตำแหน่งเจ้ากรม มีราชทินานามเป็นออกญาเสนาภิมุข มีบทบาททั้งทางการค้าและการเมืองภายในราชสำนัก จนมาถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ทรงเกรงอิทธิพลของญี่ปุ่นมาก โดยเฉพาะออกญาเสนาภิมุขผู้มีความโดดเด่นและเป็นที่เคารพยำเกรง ทำให้พระองค์ทรงวางแผนที่จะกำจัดท่านออกญาด้วยการส่งท่านไปปราบปรามหัวเมืองทางใต้ ที่คิดแข็งข้อต่อกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะที่เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งขณะนั้นกำลังเกิดเหตุวุ่นวายอันเกิดจากชาวฮอลันดาที่เมืองปัตตานี และท่านก็ได้ยกทหารไปปราบ เมื่อเหตุการณ์ทางเมืองนครเสร็จสิ้น ท่านจึงได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช 1771 ในการรบครั้งหนึ่ง ออกญาเสนาภิมุข ได้รับบาดเจ็บที่ขา ท่านทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนถึงแก่ความตาย แต่มีหลักฐานบางแห่งระบุว่า ท่านได้รับพิษจากยาที่ออกพระมะริดเจ้าเมืองไชยา ซึ่งนำมาสมานแผลให้ ซึ่งออกพระมะริดผู้นี้อาจได้รับคำสั่งลับจากสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ให้ลอบวางยาท่านออกญา เพื่อตัดเสี้ยนหนามของแผ่นดินออกไป